ณปัจจุบันเนี่ยคนสั่ง 20,000 ก็ได้ 1,000 ชิ้น คนสั่ง 10,000 บางทีก็ได้ 500 ชิ้น คือแบ่งๆกันไปก่อน เพราะว่าตอนนี้คนสานพัดค่อนข้างน้อย แล้วก็พัดก็ยังไม่เพียงพอกับการส่งให้ลูกค้า เราบอกให้รู้ถึงรายได้ที่เข้ากับชุมชน เข้ากับคนสานรายได้ที่มานะฮะที่ไปให้พิเศษกับคนสานแล้วก็คนสั่งเย็บเนี่ยหลายๆท่านที่สั่งซื้อพัดเนี่ยเขาก็ยินดีให้พิเศษป้าๆก็มีกำลังใจในการทำกันต่อ งานสั่งทำก็จะเป็นกลุ่มบริษัทที่อยากสนับสนุนงานของชุมชนที่จะเอาไปแจกลูกค้า แล้วก็กลุ่มงานร้านจักสานทั่วไปก็จะมีหน้าที่เป็นร้านส่งสำหรับคนที่เดินขายตามงานหมอลำงานลิเกงานคอนเสิร์ต ในปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยหันมาเล่นโทรศัพท์กันส่วนใหญ่ ถ้าจะให้แบบเหมือนสมัยรุ่นย่าเนี่ยที่ต้องทำพัดเสร็จแล้วก็ออกไปเดินขาย กว่าจะเจอจุดที่รับซื้อจุดที่กระจายสินค้าเนี่ยก็ค่อนข้างยากเหนื่อยเป็นวันๆถึง2วันเลยก็ยังไม่เจอ แต่พอเวลามาทำเพจแล้วเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ที่อยากจะขายพัดเนี่ยเขาก็จะมีการ search หาเรา เพื่อรู้ว่าแหล่งไหนผลิตที่ไหนผลิต และที่ไหนมีการสต็อกไว้เพื่อให้เขาได้ขาย พยายามมีเพจแล้วก็โพสต์ให้ลูกค้ารู้ว่าเรารับผลิตอะไรบ้าง เกี่ยวกับงานจักสานและณตอนนี้สินค้าที่เรากำลังจะส่งเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ที่โพสต์ขายในเพจเนี่ยจะไม่ใช่งานที่เราขายเลยณปัจจุบันเป็นงานที่ลูกค้าสั่งแล้วเราก็โพสต์ก่อนส่ง ก็คืองานในสต็อกเนี่ยแทบไม่มีเลย ธุรกิจกำลังดีๆอยู่แล้วเราก็มาเจอพวกโควิด งานพัดก็กำลังไปได้ดี อยู่ดีๆมีโควิดมาเนี่ยทุกอย่างปิดหมดเลย พัดไม่ได้ส่ง แต่พัดก็ต้องยังซื้อ แล้วก็สมาชิกลูกน้องเนี่ยเฉพาะในร้านเนี่ยเป็น10 คน 15 คน ต้องเลี้ยงดูทุกคนต้องมีรายได้ทั้งหมด ซื้อไว้เพราะว่าอย่างคนแก่เนี่ยขับมาขายคนหนึ่งเนี่ยเขามีรายได้จากการสานพัดเนี่ยไม่กี่ร้อยบาท แต่มันคือค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องใช้ในการซื้อกับข้าวซื้อนู่นซื้อนี่อย่างเงี้ยถ้าเราไม่รับซื้อเขาแล้วปล่อยเขาเนี่ยมันก็จะเหมือนพัดที่เราเคยทำอยู่เนี่ยเคยขายดีเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลย วันหนึ่งพอโควิดหายเนี่ยทุกคนที่สานเนี่ยเขาก็ต้องยังรักที่ซื้อเขาเหมือนเดิมเขาก็จะมาช่วยเราสานในระหว่างที่งานเราเร่งก็จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยพัดขายดีขึ้นนะฮะจากหน้านู้นก็คือพัดราคาตกเพราะว่าเราต้องซื้อถูก ต่างกันกี่เท่า น่าจะเป็น10เท่าเพราะว่าอย่างช่วง3เดือนที่แล้วราคาพัดประมาณ4บาท1เล่มอย่างพัดหยาบตอนนี้8บาท9บาทถึง10บาทตอนนี้ถ้าเกิดเรามีคนกลางด้วยกันในการรับซื้อเนี่ยบางร้านเนี่ยเขาซื้อถูกอยู่และถูกเท่ากันหมดเนี่ยงานพัดก็ราคาขายส่งจากเราก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 บาททุกร้านก็ขายเท่ากันหมดแต่พอมาปัจจุบันนี้คนสานของเราเยอะตั้งแต่หน้าโควิดมาแผงพัดก็เลยมาอยู่ที่เราส่วนใหญ่ชาวบ้านมาส่งที่เราส่วนใหญ่แล้วเราก็มีงานสั่งพิเศษมาบ้างนอกจากคนกลางที่มารับเนี่ยก็จะมีพวกคนสั่งไปแจกแล้วก็พอเห็นคนสานแล้วก็ให้ค่าเร่งก็เงินส่วนนี้ที่ให้ค่าเร่งมาเนี่ยก็จะไปลงที่คนสาน กลุ่มลูกค้าเนี่ยยังสนใจแล้วก็อยากใช้งานที่เป็นแฮนด์เมดอยู่แล้วก็เป็นงานฝีมือที่ทำจากชุมชนแตกต่างจากงานที่ทำด้วยเครื่องจักรงานสั่งทำก็จะเป็นกลุ่มบริษัทที่อยากสนับสนุนงานของชุมชนที่จะเอาไปแจกลูกค้าแล้วก็กลุ่มงานร้านจักสานทั่วไปก็จะมีหน้าที่เป็นร้านส่งสำหรับคนที่เดินขายตามงานหมอลำงานลิเกงานคอนเสิร์ตงานโต๊ะจีนต่างๆเนี่ยที่อากาศร้อนๆเนี่ยก็จะเป็นคนคอยส่งให้ณปัจจุบันเนี่ยคนสั่ง 20,000 ก็ได้ 1,000 ชิ้นคนสั่ง 10,000 บางทีก็ได้ 500 ชิ้นคือแบ่งๆกันไปก่อนเพราะว่าตอนนี้คนสานพัดค่อนข้างน้อยแล้วก็พัดก็ยังไม่เพียงพอกับการส่งให้ลูกค้า เราบอกให้รู้ถึงรายได้ที่เข้ากับชุมชนเข้ากับคนสานรายได้ที่มานะฮะที่ไปให้พิเศษกับคนสานแล้วก็คนสั่งเย็บเนี่ยหลายๆท่านที่สั่งซื้อพัดเนี่ยเขาก็ยินดีให้พิเศษป้าๆก็มีกำลังใจในการทำกันต่อ ภูมิใจฮะเพราะตั้งแต่วันแรกที่ฝันไว้เนี่ยคือวาดฝันแค่ว่าวันหนึ่งเนี่ยแม่น้า หลายๆคนเนี่ยมานั่งทำพัดบ้านเราแค่ 5-6 คน 7 คนเนี่ยถือว่าเยอะแล้วคือที่คิดไว้ตั้งแต่วันที่เริ่มทำแม่ก็คิดว่าเรายังทำไม่ได้เพราะเราสานไม่เป็นแต่เราคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยน้าๆมานั่งช่วยกันตอกพัดทำพัดเนี่ยเพราะเราดูแลคนแก่เยอะไงก็พอใจละอยู่กับคนแก่ไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำขนมไปด้วยแต่ณปัจจุบันเนี่ยเรามีคนสานตกประมาณ150 คน